suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
ชาวต่างชาติเข้ามาลักลอบตัดไม้มีค่าทางฝั่งไทยอยู่เป็นประจำ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง สามารถจับกุมชาวกัมพูชาได้หนึ่งคน โดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตามร่องรอยนานถึงสามวัน จึงสามารถจับกุมตัวได้ โดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตามร่องรอยการฟันต้นกฤษณา จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่าได้เข้ามาประเทศไทยผ่านด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และเดินไปจังหวัดตราดเพื่อรับจ้างตัดไม้กฤษณา โดยมีพวกอีกสองคน ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาเช่นกัน ผู้ว่าจ้างให้ค่าจ้างสูงถึง ห้าพัน บาทต่อไม้กฤษณาหนึ่งกิโลกรัม เมื่อถึงเวลานัดหมายจะมีคนไทยมารับตนกับพวก หลังจากนั้นจะมีคนไทยอีกคนมารับช่วงต่อและพาเข้าป่า โดยคนไทยคนนี้จะอยู่กับพวกตนประมาณสิบวัน แล้วจึงออกจากป่าไป จากนั้นผู้ต้องหาและพวกก็จะแยกย้ายกันสำรวจหาไม้กฤษณา โดยผู้ต้องหาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เคยรับจ้างหาไม้กฤษณาที่ประเทศมาเลเซีย และเข้ามารับจ้างหาไม้กฤษณาในประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรลานสักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และติดตามตัวผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์